การจะเข้าถึงระบบสุขภาพของของพระสงฆ์เนี่ยมันมีความยากลำบากไม่เหมือนกับพระสังฆาธิการที่เป็นพระผู้ปกครองเพียงแค่ท่านโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก อะไรเงี้ยมันก็มีโยมโยมโอนปัจจัยเนาะนำรถนำอะไรมาพาท่านไป อาตมาพระวัชรินทร์ สจฺจวโรเนาะเป็นเลขานุการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์เริ่มมาจากที่เราเราได้รับการประสานจากทีมงานโหนดสุรินทร์เฟรชชิพโดยผ่านทางสภาพลเมืองจังหวัดสุรินทร์ทางทางทีมงานเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของการขับเคลื่อนประเด็นสุขภาพพระสงฆ์ซึ่งตัวอาตมาเองเนี่ยก็มีความสนใจอยู่ด้วยส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าอาจเจอประสบปัญหาด้วยตนเองเนาะด้วยตนเองในเรื่องของสุขภาพในการเข้าสู่กระบวนการรักษาของของระบบสุขภาพว่าง่ายเนาะเนื่องจากว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระพระลูกวัดแล้วเป็นพระผู้น้อย เราก็เลยได้ตั้งคำถามว่าเออการการจะเข้าถึงระบบสุขภาพของของพระสงฆ์เนี่ยมันมีความยากลำบากไม่เหมือนกับพระสังฆาธิการที่เป็นพระผู้ปกครองเพียงแค่ท่านโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก อะไรเงี้ยมันก็มีโยมโยมโอนปัจจัยเนาะนำรถนำอะไรมาพาท่านไปแต่กับพระลูกวัดนี่ลำบากเนื่องจากว่าหนึ่งไม่มีปัจจัยสองไม่มีรถท่านจะเอารถของวัดไปก็ไม่มีไม่มีคนขับหาคนขับลำบากก็เลยได้ได้มาทำงานในเรื่องของประเด็นสุขภาพพระสงฆ์ซึ่งทำยังไงให้พระสงฆ์ได้ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นเบื้องต้นเวลาเราเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถรักษาตนเองได้พอดูแลตัวเองเบื้องต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพอตัวเองมีกำลังมากพอแล้วเนี่ยเราก็ขยับไปดูแลพระพระสงฆ์ในรูปอื่นๆในเขตในเขตตำบลตัวเองในเขตอำเภอตัวเองเนื่องจากว่ามันคงไม่มีเราแค่รูปเดียวหรอกที่ประสบปัญหามันคงจะมีรูปอื่นๆที่ท่านจะเป็นผู้สูงอายุมีความยากลำบากในการเข้าถึงระบบสุขภาพก็เลยได้เข้ามาทำงานในประเด็นนี้หนึ่งด้วยด้วยพฤติกรรมของตนเองครับพฤติกรรมการฉันอาหารของตนเองแล้วก็สิ่งที่โยมนำมาถวายด้วยส่วนหนึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของโรคกลุ่ม
อืม อืม
เอ็น ซี ดี เนาะโรคเบาหวานเนาะโดยพระเราเนี่ยไม่สามารถเลือกอาหารได้นะคุณโยมมันก็ตามตามที่โยมนำมาถวาย
อืม อืม อืม
พระฉันก็เลยเลือกประเภทอาหารได้ไม่เยอะมันก็เลยกินบ่อยๆบ่อยๆมันก็เลยสะสมอันดับแรกนี่คือถ้าเราจะเริ่มในพื้นที่อย่างเช่นตัวอย่างผักไหมเนี่ยเข้ามาคุยกับทางเจ้าหน้าตำบลก่อนว่า ที่ไปที่มาโครงการเป็นยังไงเป้าประสงค์ของโครงการเนี่ยต้องการยังไง
อืม
เราก็มาคุยในเบื้องต้นให้เขาได้เข้าใจก่อนเมื่อในเมื่อท่านเข้าใจท่านสนใจเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยได้ให้ท่านได้ชวนชวนภาคีเครือข่ายในตำบลเนาะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานสุขภาพมาคุยกันเพื่อจะทำงานด้วยกันและว่าองค์ประกอบที่ที่มาเกี่ยวเนื่องกับพระสงฆ์มีอะไรบ้างถ้าเรื่องอาหารมันก็เกี่ยวกับโยม
อืม
โยมมันก็เกี่ยวกับผู้นำชุมชนเนาะแล้วก็มาพูดคุยถึงประเด็นที่เราจะต้องทำเป้าโครงการต้องการอะไรแล้วก็มาชวนชวนกันทำประกอบร่างขึ้นแรกๆยังไม่เข้าใจครับแต่เขามาฟังก่อนเขามาฟังให้เห็นแนวความคิดก่อนว่ามันมันมีแนวความคิดแบบนี้นะในการทำโครงการในพื้นที่ในเรื่องของลดปัจจัยเสี่ยงต่อ เอ็น ซี ดี เนาะยกเหตุขึ้นมาว่าตอนนี้มีพระสงฆ์ที่เจ็บป่วยในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เพิ่มมากขึ้นแล้วทำยังไงเราจะได้มาดูสุขภาพในตำบลของเราแล้วก็ชวนเขามาทำพอมาทำงานสุขภาพพระสงฆ์ของพระเนี่ยมันก็ประสบปัญหาเนาะกลุ่มอสมนี่มีแต่ผู้หญิง
อืม
เออผู้หญิงเข้าเข้าไปจับตัวพระก็ไม่สะดวกแล้วก็เลยคิดคิดกันว่ามันน่าจะมี อีกทีมหนึ่งที่มาดูแลพระนั่นคือทีมอสวนั่นก็คืออาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดเอาเป็นพระมาดูแลด้วยกันมาอบรมให้ความรู้เนาะแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพได้
อสว
ตามที่อาตมาไปอบรมที่วัดสุทธาวาสสุรินทร์เขาจะมีการอบรมพระบริบาลภิกษุดูแลภิกษุไข้ก็ถือว่ามีความรู้อีกระดับหนึ่งขึ้นมา
อืม
เป็นระบบทางวิทยาศาสตร์ของแพทย์เขาให้มาดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะเลย
อืม
การช่วยผู้ป่วยเบื้องต้นจะมีระบบดูชีพจรปั๊มหัวใจอย่างนี้มี เจาะเลือดดูมีเครื่องตรวจน้ำตาเจาะเลือดวัดความดันพวกนี้ไปทำมีภาคปฏิบัติด้วย
อืม
ก็รู้สึกว่าดีนะมันได้ช่วยเหลือพระด้วยกันแบบบางทีเราก็ให้คำปรึกษาพระพุทธเจ้าก็ให้เป็นผู้เมตตาอยู่แล้วช่วยกันภิกษุต้องดูแลกันเราคนออกบวชเหมือนลูกกำพร้าด้วยกันเราต้องดูแลกันเอาใจใส่กัน
อืมอืม อืมดีครับ
พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้
ก็ออกไปช่วยแนะนำเขาให้ออกกำลังยกแขนยกขาอย่างนี้ค่ะเขาจะหาแพมเพิร์สช่วยเหลือมีผ้าห่มมี
อืม
ผ้าขนหนูของที่เขาถวายสังฆทานก็เอามาบริจาคยามั่งอย่างนี้นะคะถ้าเป็นคนป่วยติดเตียงจะมีอสมมีซีจีดูแล ก็อยากให้พระสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะก็แนะนำด้วยกันพระ
อืม
คือคือพระด้วยกันจะคุยกันกันดีดีกว่ากับ
อืม
ญาติโยมนะคะถ้าพระไปก็ญาติคือชาวบ้านนี่ก็สิดีใจนะคะ
อืม
มีกำลังใจขึ้นนะคะ
ความร่วมมือต่างๆมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
เริ่มดีขึ้นเนื่องจากว่าโยมเริ่มเข้าใจว่าปัจจัยส่วนหนึ่งก็มาจากอาหารเนาะอาหารก็มาจากที่เราทำที่แหละผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือพระสงฆ์นี่มีสุขภาพที่ดีขึ้นดูได้จากอะไรเราตรวจวัดสุขภาพทุกเดือนในโครงการนะเราตรวจวัดทุกเดือนนะเรามองว่าไอ้กลุ่มที่ป่วยนั้นก็ป่วยอยู่แล้วแหละแต่ไอ้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็คือลดจำนวนลง
อืม อืม อืม
ลดจำนวนลงจากกลุ่มเสี่ยงเพิ่มลดไปเป็นกลุ่มปกติมากขึ้นครับความร่วมไม้ร่วมมือก็คือท่านนายกท่านก็ให้ความสำคัญมีนโยบายในการปฏิบัติงาน
ในพื้นที่ของตำบลผักไหมนะครับซึ่งก็มีไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าบ้านผู้ยากไร้ก็คือยังไม่ได้มีการดูแลที่ตื่นตัวเท่าไหร่ แต่พอมีพระสงฆ์พระอาจารย์ได้ท่านได้เข้ามาก็เลยทำให้เราได้ทำงานร่วมกันเราจะดูแลเรื่องผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าสุขภาวะพระสงฆ์อย่างไรนะครับและได้ปรึกษาหารือร่วมกันว่าเราจะออกเยี่ยมร่วมกับรพสตด้วยแต่เราก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทางพระสงฆ์เนี่ยเล็งเห็นว่าผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงของเราพระสงฆ์เรามีบทบาทนะครับมีบทบาทได้มามีส่วนร่วมนะครับได้มาช่วยกันท่านก็จะมาแนะนำว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
พระสงฆ์ควรทำยังไงปฏิบัติยังไง
อืม
ทีนี้พอมามาทำงานร่วมกันร่วมมือร่วมใจกันคือทุกคนในชุมชนตำบลผักไหมของเรามีความสามัคคีครับไม่แตกแยกก็เลยให้ทำงานราบรื่น
อืม
ในส่วนของตัวท่านกำนันเองเนี่ยท่านก็อาศัยประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านไปประชาสัมพันธ์ต่อทำความเข้าใจกับโยมในชุมชนว่า ในพื้นที่ตำบลเรากำลังทำอะไรแล้วมันเห็นผลยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ
อือฮึ
ในส่วนของฝ่ายปกครองนี้ก็จะเป็นตัวแทนการประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านทุกหมู่อยู่แล้ว ในเรื่องของการทำบุญที่หลักๆก็คือในเรื่องอาหารการกินที่เราจะไปถวายพระสงฆ์อาหารที่พระสงฆ์ท่านจะฉันส่วนหนึ่งเราต้องเน้นในเรื่องของสุขภาพด้วยครับ ในส่วนของท่านพระอาจารย์นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่สสสนะครับได้นำท่านเข้ามาบูรณาการร่วมกัน ส่วนไหนส่วนหนึ่งจะพัฒนาคงเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องอาศัยภาคส่วนหลายๆนะครับ ทั้งเครือข่ายทั้งชุมชน ทั้งวัดทั้งหมู่บ้าน ทั้งผู้นำชุมชน ทั้งเทศบาลนี่ก็ถือว่าบูรณาการร่วมกันนะครับ ในการขับเคลื่อนถึงจะ ไปได้ด้วยกันดีครับ
ทำไมพระต้องลุกขึ้นมาขับเคลื่อนเองอะฮะ
เขามองว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องของสาธารณสุข
อืม
เป็นเรื่องของหมอไม่ใช่เรื่องของพระ
อืม
ทีนี้เราเราก็เลยมามาวิเคราะห์กันว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของสาธารณสุขอย่างเดียวหรอกเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของเราด้วยในกลุ่มงานของงานคณะสงฆ์เช่นในการไปดูแลเนาะไปดูแลช่วยเหลือคุณหมอให้คำแนะนำมันก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งในงานสาธารณสงเคราะห์ของเรานี่แหละ
เราทำงานในชุมชนนะคะเราเป็นหน่วยงานส่งเสริมสุขภาพด้านบริการปฐมภูมิทีนี้เราก็จะสัมผัสกับประชาชนคือทั้งหมดในตำบลนี้คือเรารับผิดชอบหมดเราเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเราก็เริ่มเยี่ยมบ้านมีการประเมินสมรรถนะการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ผู้พิการก็มีพระท่านเห็นเนาะพระรักษาการเจ้าคณะตำบลปัจจุบันนะคะท่านก็เห็นว่าเออเราได้ออกไปซึ่งเวลามีงานศพงานอะไรเราก็จะไปร่วมเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยในงานสวดพระอภิธรรมอย่างเงี้ยพระท่านก็เห็นทีนี้ท่านก็เลยว่างั้นท่านจะขอร่วมในการที่จะไปเยี่ยมบ้านด้วยโดยที่ท่านจะให้ของที่เป็นฟูกเป็นหมอนเป็นเสื้อผ้าที่ได้มาจากการถวายสังฆทานหรืออะไรพวกนี้ที่มีเยอะในวัดคือท่านได้ทำตรงนี้แล้วปุ๊บท่านก็ชักชวนพระวัดอื่นเจ้าเจ้าวาดวัดอื่นว่าถ้ามีของที่เหลือใช้หรือว่าไม่ได้ใช้แค่เอาออกมาช่วยคนผู้พิการช่วยผู้ยากไร้ช่วยผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ปีนี้เป็นปีที่สามครับ
ปีที่สามมันเริ่มเห็นมันเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือยังอะครับ
เป็นปีที่สาม เห็นตั้งแต่ปีแรก เนื่องจากว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างที่พระที่สูบบุหรี่เนาะในปีแรกท่านก็ภาวนาเลิกบุหรี่เลยเพราะว่าท่านมีความตั้งใจอยากเลิกแต่ท่านเลิกไม่ได้แต่พอได้มีกำลังใจจากพวกเราเข้าไปเสร็จปุ๊บท่านก็เลิกได้
ในด้านของจิตใจจิตวิญญาณท่านมีการดำเนินการยังไงบ้างอะฮะ
ในเรื่องจิตใจเนี่ยอาตมามองว่ามันเป็นเรื่องที่อาตมาอยากทำอยู่แล้วเพราะมันประสบปัญหาด้วยตนเองเราไปทำปุ๊บเนี่ยจิตใจเนี่ยคือมันมีความสุขตัวเองนะคุณโยมเราก็ทำแบบนี้มันมีความสุขแล้วหนึ่งมันมันดีตรงที่ว่ามันเห็นกลุ่มที่เขาเจ็บป่วยอยู่แล้วถ้าเราเข้าไปช่วยแล้วเขามีความสุขเขาสุขภาพที่ดีขึ้นน่ะเราก็มีความสุขแล้วคือทำแบบนี้ชุมชน happy ชุมชนมีความสุขพระมีความสุขหน่วยงานมีความสุขมันก็คืออยู่ที่ชุมชน
อืม
พื้นที่ดำเนินโครงการทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดตำบลในเขตอำเภอศรีขอรภูมิครับทำไมต้องเป็นที่นี่เพราะว่าห หนึ่งการทำงานของพื้นที่ใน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 พื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเด็นใดก็แล้วแต่เนี่ยเขาไปทุกภาคส่วนแต่ก่อนเนี่ยอาตมามองว่าพระเองเนี่ยไม่ค่อยได้ได้ถูกสังคมถูกชุมชนดูแลเท่าไหร่
อืม
เหมือนกับปล่อยให้ท่านอยู่ตามลำพังแต่พอมันมีโครงการมาเสร็จปุ๊บความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือหนึ่ง พระเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการฉัน
อือฮึ
สองโยมก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการถวายสามโยมเข้าไปดูแลสุขภาพสุขภาวะเนาะนอกเหนือจากการทำบุญผ้าป่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็โยมก็ได้เข้าไปหนึ่งช่วยล้างห้องน้ำช่วยกวาดเสนาสนะช่วยนู่นน่ะปรับแต่งบริบทให้มันเอื้อต่อต่อการเกิดสุขภาพที่ดีคนคนเราเนี่ยมันไม่มีโรคเสร็จปุ๊บมันก็สามารถมีความสุขเสร็จได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปทำมาประกอบสัมมาอาชีพได้เนาะหาเลี้ยงครอบครัวได้เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นทำงานหาเงินมาเพื่อรักษาสุขภาพตัวเองเนาะ
อืม อืม
มันก็ไม่ใช่แต่เรามีความสุขเสร็จปุ๊บเนี่ยการการอยู่ดีกินดีมันก็มีความสุขเกิดขึ้นความสุขมันเกิดขึ้นโยมแหละชีวิตมันจะสุขได้ก็คือชีวิตกินดีอยู่ดีไม่ต้องไม่มีหนี้สินไม่มีอะไรอย่างนี้ครับอยู่นี่แหละมีความสุขแล้ว
เอ่อ